หน้าตาดีน่ากินมากๆเลย เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ โอ้โห น่ากินมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับขนมครกสูตรทำในกระทะ ไม่ง้อหลุมขนมครกเลยนะคะ ทำเองง่ายๆ อร่อยง่ายๆ แล้วก็หอมมันไม่แพ้ต้นตำรับเลยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบมีไม่กี่อย่างเองค่ะเพื่อนๆ ตัวหลักเลยนะคะ ก็จะเป็นกะทิใส่ลงไปเลย ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า เป็นแป้งตัวหลักเลยนะคะ และเพิ่มความอร่อยด้วยแป้งอเนกประสงค์ก็คือแป้งสาลีค่ะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทราย และเกลือเล็กน้อยนะคะ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันเลยค่ะ เท่านี้ก็ได้แป้งขนมครกสูตรหอมมันอร่อยง่ายๆด้วยค่ะ และในส่วนของกะทิราดหน้าเพิ่มความหอมมันนะคะ ก็จะเป็นกะทิล้วนๆเลยค่ะ ไม่ใส่แป้ง แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย น้ำตาลพอหวานนะคะ ใช้ช้อนคนให้ทุกอย่างละลายเช่นกันค่ะ เจ๊ปานก็จะพักแป้งที่ทำขนมครกไว้สักสิบนาทีนะคะ ให้แป้งเขาเซตตัว เขาก็จะเป็นแป้งที่ไม่ได้เหนียวเกิน แล้วก็ไม่ได้เหลวเกินนะคะ ส่วนท็อปปิ้งเนี่ยเจ๊ปานก็มีสองอย่าง อยากกินข้าวโพดหวานเอาไปหั่นให้เรียบร้อย แล้วก็อันนี้เป็นต้นหอมซอยค่ะ สองอย่างนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เจ๊ปานก็จะตั้งแก๊สนะคะ ใช้ไฟกลางไปจนถึงอ่อนนะคะ ไม่ต้องแรงมาก เจ๊ปานจะใช้กระทะเทฟลอนจะได้ไม่ติดกระทะ หรือว่าถ้าใครมีกระทะธรรมดาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทาน้ำมันให้ร้อน จะได้ทำให้กระทะเนี่ยไม่ติดด้วยนะคะ เทน้ำมันพืชลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันเนี่ยให้ทั่วกระทะ แล้วราดน้ำแป้งขนมครกชั้นแรกก่อนเลยค่ะ ขนาดตามชอบเลยนะคะ โรยท็อปปิ้งเยอะๆเลยค่ะ เจ๊ปานใส่ทั้งข้าวโพด แล้วก็ต้นหอมพร้อมกันเลย จะได้น่ากินด้วยค่ะ แป้งจับตัวเป็นก้อนแล้วเจ๊ปานจะใส่น้ำกะทิ เพิ่มความมันโรยหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ แป้งด้านล่างสุกแล้วนะคะ เราก็พลิกดูได้ค่ะ โอ้โห สีน้ำตาลสุกแล้ว ยกขึ้นได้เลยค่ะ อือหือ บอกเลยค่ะว่าหอมน่ากินมากๆ แล้วเราก็หยอดขนมครกแบบนี้ในกระทะต่อไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะหมดนะคะ เสิร์ฟร้อนๆ โอ้โห มื้อเช้ามื้อไหนก็อร่อยค่ะ ทำเองไม่ง้อหลุมขนมครกเลยนะคะ ทำในกระทะก็ได้ หน้าตาดีน่ากินมากๆเลย เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ โอ้โห น่ากินมาก อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ หอมมันกะทิ ข้าวโพดกับต้นหอมก็อร่อยมาก เนื้อแป้งนะคะ นุ่มมาก อร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เจ๊ปานขอเอาขนมครกไปเสิร์ฟก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ